โชคก็คือนะคะ สามศูนย์หนึ่งเก้าสองเก้าเก้าเก้าสองเจ็ดเก้าสองแปดเจ็ดสอง
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหวยมังกรบินนะคะ วันนี้ทางช่องเราจะมาทำนายฝันนะคะ ฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ คุณกำลังจะเป็นเศรษฐีหรือว่าโชคดีนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แต่ถ้าอยากจะฟัง ก็ไปเรียกพ่อกับแม่มาฟังด้วย ไป ยัง ยัง ยังไม่ไปเรียก ไอเด็กเหี้ยนี่ เรามาดูความฝันที่หนึ่งนะคะ คือกฐิน หากคุณนะคะกำลังฝันเห็นกฐินหรือว่ากำลังแห่ผ้าป่า หากคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะคะ หรือว่าคุณร่วมแห่ด้วย ถือว่าเป็นฝันที่เป็นมงคลมากๆเลยนะคะสำหรับฝันฝันนี้ เป็นภาพเหตุการณ์ที่สิริมงคลมากเลยค่ะ ฝันนี้นะคะก็จะทำนายว่าคุณจะได้ลาภลอย หรือว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชค โดยเหนือจากการเสี่ยงโชคนะคะ คือคุณก็จะได้โชคจากคนผิวสองสี และถ้าคุณตอนนี้นะคะกำลังลงทุนค้าขายอะไรอยู่นะคะ จะได้กำไรแบบราบรื่นมากๆเลยนะคะสำหรับความฝันฝันเห็นกฐินหรือว่ากองผ้าป่านะคะ แล้วเราก็มีนะคะ เลขนำโชคที่คนที่ฝันเห็นนี้นะคะ เผื่อจะเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะ นั่นก็คือ ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ เรามาดูความฝันที่สองกันเลย ฝันเห็นกบ หรือว่าฝันว่าได้ยินเสียงกบ หรือว่าฝันว่าได้จับกบนะคะ หรือฝันว่าเห็นกบจำนวนมาก ตามตำราที่เราไปดูมานะคะ เขาทำนายว่าจะได้โชค ลาภจากการค้าขาย โชคจากการที่คุณเป็นนายหน้านะคะ หรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายสิ่งของต่างๆ รวมไปถึงนะคะ ใครที่กำลังทำงานประจำอยู่ เป็นคนในข้าราชการ สำหรับผู้ที่มีตำแหน่งนะคะ หากคุณฝันเห็นกบ หรือได้สัมผัสกบนะคะ นั่นคือลางบอกเหตุนะคะ คุณกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือไม่ก็คุณกำลังจะได้รับชื่อเสียง ความดีเด่น และผลงานที่คุณได้ทำ เป็นความฝันที่ดีอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับฝันเห็นกบและเลขนำโชคของฝันนี้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ แล้วเราก็มาดูความฝันที่สามกันนะคะ จะเป็นฝันอะไรนะคะ นั่นก็คือฝันเห็นกะปิหรือว่าฝันได้กลิ่นกะปินะคะ ทำนายว่าคุณจะ มีโชคลาภ มาจากทิศตะวันตก แล้วก็มาจากคนที่มีผิวสองสีด้วยนะคะ แต่ในเรื่องของด้านความรักนะคะ สิ่งที่คุณตั้งความหวังไว้ บางครั้งจะไม่ได้ดั่งใจที่คุณหวังไว้นะคะ เรื่องที่คิดไว้หรือทำไว้เนี่ย หรือกำลังรอผลอยู่เนี่ย จะไม่ค่อยได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แต่ในสิ่งที่ดีนะคะ คุณจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยง แล้วอีกข้อหนึ่งนะคะ จะฝากไว้เป็นที่พิจารณา ความฝันนี้นะคะ อาจจะมีผลต่อคนรอบข้างของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก สามีภรรยา ญาติพี่น้องที่ใกล้ชิด บุตรบริวาร ซึ่งนะคะ บางทีคนเหล่านั้นเขาอาจจะเป็นคนที่มีโชคลาภแทนคุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะนำเอาตัวเลขเขามาก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุ วันเดือนปีเกิดที่เกี่ยวข้องกับ ผู้คนเหล่านั้นนะคะ ลองเอามาเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคของคุณก็ได้นะคะ แต่หากว่าคุณไม่รู้จะเลือกเลขไหนนะคะ ทางช่องเรานะคะ ก็จะนำเลขดีๆ เลขนำโชคมาให้คุณลองเสี่ยงโชคดูนะคะ สำหรับฝันเห็นกะปินี้นั่นก็คือ หนึ่งสี่สามเก้าสี่สองหกเจ็ดแปดสี่แปดเจ็ด สองสี่สองเจ็ดสี่นะคะ เออ เก้าสามแปดนะคะ เมื่อกี้พูดผิดขอโทษด้วยนะคะ แล้วเราก็มาดูความฝันต่อไปนะคะ ความฝันที่สี่ ฝันเห็นกางเขน หรือว่าฝันเห็นไม้กางเขนนะคะ จะมีความหมายว่าคุณจะได้ลาภนะคะ หรือว่าคุณจะได้เลื่อนหน้าที่การงาน การค้าขายก็จะราบรื่นดีขึ้นนะคะ มีผลกำไรเยอะมากๆที่คุณพึงพอใจในสิ่งนั้นนะคะ เลขเสี่ยงโชคสำหรับเบอร์นี้นะคะ สำหรับความฝันนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ สี่สี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ เรามาดูความฝันต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับความฝันที่ห้า กาต้มน้ำนะคะ หากคุณนะคะ ฝันเห็นกาต้มน้ำ ที่กำลังอยู่บนเตาเลย ขอทำนายว่า ถ้าไม่ได้ครอบครัวนี่นะคะ จะมีความผาสุกนะคะ มีความสุข มีความชื่นมื่น และก็จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ แต่ว่าในส่วนของการกาน้ำเนี่ย ลาภที่ได้เนี่ยจะเป็นลาภที่ได้จากการเสี่ยงโชคนะคะ แต่จะได้เล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้โชคลาภใหญ่นะคะ แต่ถ้าคุณฝันเห็นกาน้ำเปล่าเนี่ยที่ไม่มีน้ำอยู่ข้างใน ถ้าใครลุ้นในเรื่องบุตรหรือว่าบริวารนะคะ ก็จะได้บุตรหญิงนะคะ คุณจะได้โชคลาภจากเพศเดียวกันนะคะ ก็คืออืมถ้าคุณเป็นผู้หญิง จะได้โชคลาภจากผู้หญิงเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะได้โชคลาภจากผู้ชายนะคะ และเลขนำโชคความฝันนี้นะคะ ก็มี เจ็ดสามแปดแปด เก้าสี่สองแปดแปด ห้า เอ้ย สามห้าเจ็ดนะคะ สี่เก้าสอง โอ้ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้เบอร์เบอร์นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เรามาต่อด้วยนะคะ ฝันที่หกนะคะ ฝันกลางร่มนะคะ จะมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ เราไปฟังกันเลยดีกว่า แต่ถ้าคุณไม่ได้ฝันเห็นร่มนะคะ คุณฝันเห็นฉัตร ถือว่าเป็นเครื่องสูงชนิดหนึ่งเลยนะคะ เป็นเครื่องมงคล โดยมากก็จะพบในขบวนแห่ที่เป็นเกียรติยศนะคะ หรือว่าเราอาจจะพบเห็นในขบวนแห่นาค และก็จะมีฉัตรนาคนะคะ ก็ตามตำรานั้นนะคะ ขอทำนายว่าจะได้พบผู้อุปถัมภ์นะคะ แล้วก็ จะได้พบผู้เป็นที่พึ่ง จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ ถ้าหากฝันว่า ได้กางร่มแล้วก็เดินกลางแดด ตามตำรานั้นทายว่า จะได้ทรัพย์สินเงินทอง และก็จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ สำหรับความฝันนี้ก็ดีเลยทีเดียวนะคะ ฝันเห็นฉัตรหรือว่าฝันเห็นกางร่มนะคะ และเลขนำโชคของฝันนี้นะคะคือ ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะ เรามาดูความฝันต่อไปเลยนะคะสำหรับความฝันที่เจ็ดนะคะ
这次我真的睡着了。
ฝันเห็นกำแพง หรือว่าฝันว่าคุณกำลังจะปีนกำแพงนะคะ ความฝันนี้นะคะจะแบ่งออกได้หลายประเภทนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็มาดูความหมายกันเลยดีกว่านะคะ ตามตำราทำนายว่านะคะ การงานที่คุณคิดไว้นะคะ จะมีอุปสรรคและมีคนคอยขัดขวาง ถ้าฝันเห็นกำแพงอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณฝันเห็นว่าตัวคุณเองเนี่ยกำลังปีนกำแพงข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นั่นล่ะค่ะ ขอทายว่านะคะ คุณกำลังจะมีโชคลาภ การงานที่คุณคิดไว้หรือว่ากำลังทำอยู่เนี่ย จะประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยทีเดียวนะคะ แต่นะคะ มีแต่ด้วยนะคะ คุณต้องมีความมานะอดทน แล้วก็ ขยันด้วยนะคะ ถึงจะข้ามผ่านไปได้ และเลขนำโชคของฝันนี้นะคะก็คือ เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดเก้า เจ็ดสี่เก้า เจ็ดหกสี่ แปดเก้าหนึ่ง นะคะ และเราก็มาดูความฝันต่อมาเลยนะคะ นั่นก็คือความฝันที่ แปดนะคะ ฝันเห็นกุ้ง ฝันเห็นปลานะคะ หรือว่าฝันว่าจับกุ้งหรือว่าจับปลา ไม่ว่าจะเป็นจำนวนมากหรือจำนวนน้อยนะคะ ตามตำรานะคะ ทายว่าคุณจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค หรือซื้อขายนะคะ การซื้อการขาย ธุรกิจการขายก็จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ จะมากหรือน้อยก็ ขึ้นอยู่กับตามจำนวนที่คุณจับได้เลยนะคะ หากคุณฝันว่าได้จับกุ้งหรือจับปลาเป็นจำนวนมาก
这一次我真的睡着了。
คุณจะได้รับลาภก้อนใหญ่เลยทีเดียว ความฝันนี้นะคะ เชื่อว่าค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆเลยนะคะสำหรับความฝันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเสี่ยงโชคดูนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีเลขที่ถูกใจนะคะ เราก็มีแนะนำนะคะสำหรับ เลขฝันเห็นกุ้งเห็นปลานี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ สี่ห้าห้าหนึ่งแปดเก้า เจ็ดแปดแปด แปดแปดเก้า เจ็ดศูนย์เก้า นะคะ ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนไปดูได้นะคะ เรามาต่อความฝันที่เก้าเลยนะคะ ฝันว่าโกนผมหรือว่าฝันว่าได้โกนผม ตามตำรานั้นนะคะ ทำนายว่าคุณจะได้รับ โชคลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่นะคะ จากคนที่คุณเคารพนับถือ แต่ข้อนี้นะคะ จะมีความหมายอีกอย่างหนึ่งคือ บางครั้งเนี่ยเพื่อนหรือว่าผู้คนที่คุณเคย คุ้นเคยด้วยนี่นะคะ คนที่ เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนสนิทหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทคุณเลยนะคะ และก็เขาพวกนั้นจะทำตัวห่างเหินคุณนะคะ
这一次我真的睡着了。
โชคลาภของคุณก็อยู่กับตัวเขานั่นแหละค่ะ ลองเอาเลขปีพศอะไรต่างๆ มาลองเสี่ยงโชคดูนะคะ แต่เราก็มีเลขนำโชคมาให้คุณดูนะคะสำหรับความฝันนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้า สี่เจ็ดสี่หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ โอ้เหมือนรีบมากเลยนะคะ แต่ไม่ได้รีบนะคะ เออ ฟังไม่ทันก็กลับไปดูใหม่ได้นะคะ เรามาดูความฝันที่สิบกันนะคะ ฝันเห็นไก่หรือว่าฝันได้ยินเสียงไก่ขัน หรือว่าฝันว่าคุณได้กินไก่หรือว่าจับไก่อะไรประมาณนี้นะคะ ตามตำรานั้นคะ จะทำนายฝันนี้ว่าคุณจะได้รับโชคลาภจากการเงินนะคะ หรือว่าคุณจะได้สิ่งของ หรือว่าอาจจะเป็นของขวัญ หรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นบุตรนะคะ ที่กำลัง ใครที่ใครกำลังรอบุตรอยู่นะคะ ใครที่ฝันเห็นไก่เนี่ยมีสิทธิ์จะได้ หรือว่าสำเร็จนะคะ หรือแม้ถ้าแม้กระทั่งสัตว์สี่เท้านะคะ หรือว่าสัตว์สองเท้านะคะ ที่มีคนนำมาให้เนี่ย จะได้เป็นของขวัญที่เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ และเลขนำโชคก็คือนะคะ สามศูนย์หนึ่งเก้าสองเก้าเก้าเก้าสองเจ็ดเก้าสองแปดเจ็ดสองเก้าหนึ่งนะคะ สำหรับความฝันก็ได้ทำนายจบลงแล้วนะคะ สำหรับความฝันที่เป็นเศรษฐีหรือว่าความฝันนำโชคนะคะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ดูช่องเราเมื่อวานนะคะ ก็น่าจะรู้นะคะว่าช่องเราได้จัดกิจกรรมเป็นครั้งแรกนะคะ และวันนี้นะคะ แอดมินก็จะมาบอกเกมหรือกติกาการเล่นนะคะ นั่นก็คือถ้าคุณเป็นลูกค้ายูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปดอยู่แล้วนะคะ เข้าไปแทงหวยกับเขากี่บาทก็ได้นะคะ ฟังนะคะ กี่บาทก็ได้นะคะ แทงสองตัวหรือสามตัวก็ได้นะคะ หากคุณถูกรางวัลมาสองตัวนะคะ คุณจะได้รับโชคสองชั้นเลยทีเดียวนะคะ คุณจะได้ทั้งเงินเวฟแล้วก็เงินรางวัลเรานะคะจำนวนห้าร้อยบาทนะคะ ย้ำนะคะ คุณจะแทงกี่บาทก็ได้นะคะ กติกาเราก็คือ คุณต้องแคปหน้าจอมาให้เราดูด้วยนะคะ ว่าคุณแทงจริงนะคะ และถ้าใครยังไม่เป็นสมาชิกนะคะ แอดไลน์แอดมินมาได้เลยนะคะ ขั้นต่ำเขาฝากแค่ห้าสิบบาทนะคะ แต่ถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะ รีบๆแอดไลน์มาหาแอดมินเลยนะคะ สำหรับที่ใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แต่ก่อนจะจบเราก็มีอะไรดีๆมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ ยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปด ที่พูดไปเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เออ เล่นจริงจ่ายจริงนะคะ ใครเล่นบอลนะคะ ก็สามารถแทงกับเขาได้นะคะ ราคาน้ำบอลเขาก็ดีที่สุดนะคะ สำหรับ ยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปด
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.